สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์แล้วเด้อจ้าเด้อ ดีใจคักพี่น้องจ๋า ฝนตกแต่ตีสามพู้นน่ะ บึ้มๆ อยู่ เอ้ย ดีใจแทนข้าวชาวไร่ชาวนานะคะ เกษตรกรพร้อมเนาะค่ะเนาะ ได้น้ำมาขังข้าวแล้วจ้า พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าวาสนาโตแห้งบ่หาญแข่งผลาคน ทางเพิ่นฝนตกฮำ ทางโตผัดดำนาแล้ง มันเหลือแฮงตกกล้า ฝนบ่มาได้แต่เบิ่ง แผนอยู่เทิงเพิ่นบ่ล้ำ แฮ่งซ้ำใช้แต่กำซั้นแหล้ว ซั้นแล้วฝากต้อนผญาสู่คู่สู่คนเด้อค่ะเด้อ ได้เวลาไปเฮ็ดงานแล้วจ้า หลังจากเลิกงานแล้วมาร่วมงานเกษียณอายุราชการของท่าน ผอ. ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ข้าราชการที่เกษียณอายุราชการนะคะ ก็จะผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะ มีร้อยเรื่องราวที่ต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ สำหรับท่าน ผอ. ในการบริหารงานของ ผอ. ทุกๆ ท่านนะคะ ก็เป็นการเป็นงานในหญิง นางแต่ละนางหญิงๆ ก็ได้แต่งองค์ทรงเครื่อง คุณครูสาวสวยทุกๆ ท่านจ้า พอมาถึงในงานแล้วพี่น้องจ๋า โอ้ย บนเวทีจักเพิ่นร้องเพลงอิหยังล่ะบ่ฮู้ บัดทีนี้หิวคัก กินอันใดก็แซ่บพี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่ เอ้ย มีแต่อันแซ่บๆ จ้า เมนูมีหลายอย่างแล้วนะคะ รวมถึงข้าวผัดพร้อมเด้อค่ะเด้อ จานสุดท้ายก็เสิร์ฟแล้วเนาะค่ะเนาะ และสุดท้ายสุดๆ เลยก็คือของหวานจ้า ของหวานก็แซ่บๆ พี่น้องจ๋า มาเด้อค่ะ มาซิมนำกัน โต๊ะจีนนะคะ งานเกษียณอายุราชการของท่าน ผอ. นะคะ กินไปกินมาค่ะ คุณครูที่โต๊ะด้วยกันนะคะ ชวนไปถ่ายรูปกับท่าน ผอ. จ้า ดีใจบักคักเลยพี่น้องจ๋า มาเจอ เอฟ ซี ว่าซั่นว่า คุณครูคนสวยนะคะ ติดตามนางภาตลอดเลยว่าซั่น ขอบพระคุณค่ะ เป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันเสมอมา ขอบพระคุณคุณครูคนสวยค่ะ ขอให้ท่าน ผอ. จงมีความสุขกายสุขใจ คิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนาค่ะ ขอบคุณค่ะ